2 ธรณีเคมีของแร่สำหรับบทนี้นะคะ ก็จะมุ่งเน้นไปที่ส่วนประกอบทางเคมีที่สำคัญของแร่ สูตรเคมี และการจำแนกกลุ่มของแร่ตามส่วนประกอบทางเคมีค่ะ การแบ่งกลุ่มแร่ตามส่วนประกอบทางเคมี ปกติเราจะใช้แอนไอออนหรือชุดไอออนที่อยู่ด้านหลังสุดของสูตรแร่ เป็นตัวจำแนกประเภทของแร่ออกเป็น 16 ประเภทค่ะ โดยกลุ่มที่ 1 คือ Native Element เป็นกลุ่มของแร่ที่ไม่มีชุดแอนไอออน กลุ่มที่ 2 กลุ่มซัลไฟด์เป็นกลุ่มแร่ที่มี S หรือซัลเฟอร์อยู่ด้านหลัง กลุ่มที่ 3 Sulfur Salt คือกลุ่มที่มีซัลเฟอร์ร่วมกับธาตุอื่น รวมเป็นแอนไอออน กลุ่มที่ 4 ออกไซด์จะมีออกซิเจนอยู่ด้านหลัง กลุ่มที่ 5 ไฮดรอกไซด์จะมีออกซิเจนร่วมกับไฮโดรเจน หรือน้ำ กลุ่มที่ 6 เฮไลด์จะมีธาตุหมู่ 7 อยู่ด้านหลังของสูตรเคมี ได้แก่ คลอรีน โบรมีน ฟลูออรีน และไอโอดีนค่ะ กลุ่มที่ 7 คาร์บอเนต จะมี CO3 นะคะ กลุ่มที่ 8 ไนเตรตจะมี NO3 อยู่ด้านหลัง กลุ่มที่ 9 บอเรตนะคะ จะมี BO3 อยู่ด้านหลัง กลุ่มที่ 10 ฟอสเฟตจะมี PO4 อยู่ด้านหลัง กลุ่มที่ 11 นะคะ 12 นะคะ จะเป็นกลุ่มที่พบยากก็คืออาร์เซเนตและวานาเดตนะคะ จะมี ASO4 แล้วก็ VO4 อยู่ด้านหลังค่ะ กลุ่มที่ 13 ซัลเฟตจะมี SO4 กลุ่มที่ 14 ทังสเตตจะมี WO4 กลุ่มที่ 15 โมลิบดีเนตนะคะ จะมี MO4 กลุ่มสุดท้ายนะคะ จะเป็นกลุ่มชุดแร่ที่พบมากนะคะ บนผิวโลกนะคะ ก็คือกลุ่มซิลิเกตจะมี SiO4 อยู่ด้านหลังค่ะ เรามาดูตัวอย่างแร่ที่สำคัญในแต่ละกลุ่ม เริ่มจากกลุ่มแร่ซัลไฟด์ส่วนใหญ่จะเป็นสินแร่โลหะประเภทต่างๆ โดยเราสังเกตได้ว่าแคตไอออนตัวหน้าจะเป็นแร่โลหะที่สำคัญ ยกตัวอย่างเช่นกาลีนาจะเป็นสินแร่ของตะกั่วหรือ Pb ชาโคไพไลท์จะเป็นสินแร่ของทองแดงและเหล็ก สฟาเลอไรต์จะเป็นสินแร่ของสังกะสีหรือ Zn โมลิบดีไนต์จะเป็นสินแร่ของโมลิบดีนัมนะคะ ไพไลท์นะคะ หรือทองคนโง่ ที่มีลักษณะคล้ายทองคำมาก แต่มีส่วนประกอบเป็นเหล็กโดยส่วนมากจึงกลายเป็นสินแร่เหล็กได้ค่ะ บรอไนท์นะคะจะเป็นสินแร่ของทองแดงค่ะ อาจจะถลุงเป็นเหล็กได้บ้างบางส่วน อาร์เซโนไพไรต์จะเป็นสินแร่ของเหล็กกับตัวอาร์เซนิกค่ะ แล้วสุดท้ายคือสติปไนท์นะคะจะเป็นสินแร่พวงค่ะ ในขณะที่ออกไซด์ mineral ที่สำคัญนะคะก็จะประกอบไปด้วยสินแร่เหล็กจำพวกฮีมาไทต์นะคะแมกนีไทต์ และก็ลิโมไนท์ค่ะ คอรันดัมนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มตระกูลแร่ออกไซด์นะคะ ที่มีรูปร่างผลึกสวยงามนะคะ แล้วหลากหลายสีสัน มีความแข็งค่อนข้างสูงนะคะ จึงนิยมนำไปทำอัญมณีค่ะ และบ็อกไซต์นะคะ เป็นสินแร่ของอลูมิเนียมค่ะ แต่จะเป็นกลุ่มอลูมิเนียมไฮดรอกไซด์นะคะ เพราะว่าลงท้ายด้วย H2O ค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มแร่เฮไลด์นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยคริโซไลต์นะคะฟลูออไรต์นะคะ แล้วก็เฮไลท์หรือที่รู้จักกันในชื่อว่าเกลือหินนะคะ พวกนี้นะคะก็จะมีแอนไอออนหมู่ที่ 7 นะคะ อยู่ท้ายสูตรค่ะสำหรับกลุ่มแร่คาร์บอเนตนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าลงท้ายด้วยแอนไอออน CO3 นะคะ ยกตัวอย่างที่รู้จักกันมากเลยเนะก็คือแคลไซต์นะคะ ก็จะสามารถทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริกเจือจางนะคะ ได้อย่างชัดเจนก็จะเกิดฟองฟูนะคะ ซิเดอไรต์นะคะ แล้วก็โดโลไมต์นะคะสองตัวนี้ก็อาจจะเกิดร่วมกันได้นะคะ ในเมื่อเหล็กแล้วก็แมกนีเซียมนะคะ มีประจุเท่ากับแคลเซียมก็ไปสามารถแทนที่ในตำแหน่งของตัวแคตไอออนด้านหน้าได้นะคะ ส่วนแมกนีไซต์นะคะก็จะเป็นสินแร่ของแมกนีเซียมนะคะ และอีก 2 ตัวนะคะที่โดดเด่นมากๆเลย มักเจอตามแหล่งแร่ทองแดงนะคะ ก็จะเป็นอาซูไลต์และมาลาไคต์นะคะสองตัวนี้นะคะให้สีแตกต่างกันเนื่องจากประจุของตัว copper หรือทองแดงเนี่ยต่างกันนะคะtransition element เนี่ยก็จะทำให้เกิดสีในแร่ที่ค่อนข้างแตกต่างกันค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแร่ในกลุ่มของซัลเฟตนะคะ ที่มีแอนไอออน SO4 นะคะอยู่ด้านท้ายของสูตรเคมีนะคะ ตัวซัลเฟตที่สำคัญเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยแอนไฮไดรต์ยิปซัมนะคะแบไรต์นะคะเซเลสไทต์นะคะฟอสเฟต mineral นะคะที่เจอเยอะมากๆเลยก็จะเป็นกลุ่มของอะพาไทต์นะคะ ซึ่งก็จะมีสูตรเนี่ยค่อนข้างซับซ้อนนะคะ แต่ว่าก็จะมี PO4 นะคะอยู่ในโครงสร้างนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวฟอสเฟตนะคะที่มี ทองแดงอยู่ในโครงสร้างเนี่ยก็จะให้สีฟ้านะคะค่อนข้างเด่นชัด ตัวนี้ก็จะนิยมนำไปทำเป็นอัญมณีหรือเครื่องประดับนะคะ ก็คือ turquoise นะคะ ก็จะไม่ค่อยเจอในพวกแร่ประกอบหินค่ะ